สำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในช่องผมด้วยครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเนื้อหาข่าวสารบอลเลสเตอร์ซิตี้ที่พบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับผม แล้วก็เราเข้ามาสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า เกมในวันนี้เป็นเกมที่เลสเตอร์ซิตี้นั้นบุกเยือนเข้าไปนักบุญแดนใต้ของเซาท์แฮมป์ตันและได้ชัยชนะไป สามประตูต่อสองนะครับ ซึ่งกว่านั่นแหละครับ ถ้าใครได้ดูทุกคนก็จะเข้าใจเลยว่าเออในที่สุดเขาก็เริ่มเปลี่ยนนักเตะที่แบบ มันควรลงตั้งแต่ นัดแรกๆแล้วครับ แต่นั่นแหละผมไม่เข้าใจว่าเขาจะดองไว้ทำไม ซึ่ง คนคนนั้นที่ผมมองก็คือฟาตาวูนะครับ ในที่สุดเขาก็ได้ลงครับ แล้วก็ตอนที่เขาลงนี่ทุกคนเห็นก็รู้เลยครับว่าเขาฉายแสงขนาดไหน ก็คือลงปุ๊บก็จ่ายแอสซิสต์ให้เพื่อนเลยครับ ซึ่งถ้าจะให้ผมบรรยายใช่ไหมครับ ก็จะเป็นจังหวะที่ฟาตาวูเขาเล่นตามภาษาริมเส้นเขานั่นแหละครับ แล้วก็มีการสับหลอกเพื่อเข้าไปสู่ในแดนแดนกรอบประตูเขตทำการนั่นแหละครับ แล้วก็จ่ายแอสซิสต์ให้บูนาเต้ยิง ซึ่งก็เป็นประตูที่ผมมองก็นั่นแหละ มันก็คือฟาตาวูครับ คนเดิมเพิ่มเติมก็ในที่สุดเขาก็ได้ลงสักทีหนึ่งนะครับ ซึ่งหลังจากที่ฟาตาวูลงก็ทุกคนจะเห็นเลยว่ารูปเกมนั้นเปลี่ยนไปอย่างมากเลยครับ เพราะว่าริมเส้นแม่งเริ่มอันตรายขึ้น แล้วก็นั่นแหละครับ พูดไม่ทันขาดคำครับ ผ่านไปอีกไม่กี่นาทีก็เกิดประตูที่สองเกิดขึ้นครับ จากเจมี่วาร์ดี้ที่ยิงจุดโทษได้ครับ แล้วก็ฟาตาวูเนี่ยแหละครับที่ทำให้สร้างสถานการณ์แบบว่าวาร์ดี้ได้อยู่หน้าเขตโทษ แล้วก็มีเกิดเหตุการณ์การกระชากดึงเสื้อนั่นแหละครับ เลยทำให้นักเตะจากเซาท์แฮมป์ตันคนหนึ่งโดนใบแดงไป ซึ่งคนนั้นก็คือไรอันเฟลเชอร์นะครับที่โดนใบแดง แล้วก็ทำให้เซาท์แฮมป์ตันเหลือแค่สิบคน ส่วนเลสเตอร์ซิตี้ก็เหลือสิบเอ็ดคนครับ ซึ่งก็ทำให้เซาท์แฮมป์ตันนั้นอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเล่นกันอย่างรัดกุมให้มากยิ่งขึ้น แต่แล้วจนแล้วจนรอดนะครับ ก็ความพยายามของทั้งสองฝ่ายก็บุกไปบุกกันมาครับ จน อยู่ในนาทีที่นาทีบาปนะครับ ก็ได้เกิดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นครับ ก็เกิดลูกที่สามในนาทีบาปในนาทีสุดท้ายเลยนะครับ ก็เกิดจากลูกเตะมุมของแฮร์รี่วิงเปิดมา แล้วก็บอลเข้าไปทางของเลสเตอร์ซิตี้นะครับ แล้วบอลก็ไปไหลทางอายู และอายูก็ซัดเข้าไปในกรอบเขตโทษ ผู้รักษาประตูแรมเดลก็ปัดได้นะครับ แต่เหมือน มันปัดไม่อยู่ครับ ก็เลยเข้าประตูไป ทำให้เลสเตอร์ซิตี้นั้นชนะในเกมนี้ครับ ไปสามประตูต่อสองนั่นเองครับ นั่นก็เหมือนกับว่าทำให้ตัวสตีฟคูเปอร์นั้นได้เหมือนยืดอายุไขของตัวเองในการอาศัยเป็นผู้จัดการทีมของเลสเตอร์ซิตี้ต่อไปนั่นเองครับ จากเกมที่โดนเซาท์แฮมป์ตันนั้นบุกยิงก่อนสองประตูต่อศูนย์ในครึ่งนาทีแรกนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาผมนั้นตำหนิหรือติแบบว่าผมไม่ค่อยประทับใจในผลงานของคูเปอร์เท่าไหร่ แต่ในเกมนี้ผมขอยอมรับเลยว่าครึ่งหลังนั้น เหมือนเขาไปกินอะไรมาหรือเปล่า จึงทำให้แบบเขาเริ่มเหมือนจับตัวนักเตะเลือกลงได้ถูกต้องแล้วนะครับผมก็เลยทำให้ลูกเกมแม่งเปลี่ยนไปแบบ เหมือนร่างทองของเลสเตอร์ในชุด อี เอฟ แอล Championship นั้นได้สถิตอยู่ในกับทุกคนนะครับ ทำให้ทุกคนกระหายชัยชนะมากขึ้น แล้วก็นั่นแหละครับ ทำให้ผลงานในครั้งนี้นั้นสตีฟคูเปอร์ได้คว้าชัยชนะไปสาม point หรือสามแต้มนั่นแหละครับผม ไม่ว่ายังไงชาวฟ็อกหรือชาวเลสเตอร์ซิตี้นั้นทุกคนก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็สามารถคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอของผมได้นะครับว่าทุกคนนั้นคิดเห็นกันยังไง เพื่อเป็นช่องทางใน communicate แล้วก็การออกความเห็นกัน แล้วก็ผมอยากจะเข้าใจในมุมมองของคนในหลายๆคนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงแค่นี้เลยครับผม ก็เป็นยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับผม ซึ่ง MVP นักเตะในเกมนี้ของผมนั้นผมขอเลือกให้แก่